หัวใจร้องไห้คนอยู่เมืองไทยรับรู้บ้างไหม ชีวิตเมียฝรั่งอยู่ไกลคิดฮอดทางไกลกันบ้างบ่นอ ทุกครั้งที่เอ่ยมีแต่ปัญหาเงินเงินทองทองถามไถ่ค่อยแด่ว่าค่อยสบายกินอยู่จังใดถามใจค่อยแด่ ทุกครั้งที่คุยมีแต่ปัญหาให้ช่วย แต่กำลังใจไม่เคยที่จะส่งถามไถ่กันบ้างเลย เจ็บปวดจริงๆชีวิตเมียฝรั่งที่อยู่ต่างแดน พูดคุยด้วยน้ำตานองอาตกในหัวใจแสนเจ็บปวด สงสารกันแด่เด้อสงสารพี่น้องของเจ้า สงสารพวกเขา คนอยู่ไกลที่รักนักหนา ทุกเงินทุกบาทที่ทำช่วยเหลือครอบครัว แต่มีใครบ้างละเนาะที่ห่วงพวกเราด้วยหัวใจจริง โอ้ยอารมณ์นะห่วงกันได้เด้อพี่น้องเอ้ยคิดฮอดกันได้เด้อถามไถ่กันได้เด้อเจ็บป่วยเป็นจังใดอย่าถามเอาแต่เงินแต่ทองกันไหลฟังแล้วเจ็บปวดคุยกับเมียฝรั่งแต่ละคนน้ำตาตกในไหลทางนอกบ่พอซ้ำหนองซ้ำเลือดเมิดเงินเมิดทองยังบ่ได้ความหักความห่วงใยพี่น้องเอ๋ยแม่เอ๋ยอ้ายเอ๋ยเยเอ๋ยน้องเอ๋ย